ลองหลับตาตามภาพนี้ดูนะครับ เรากำลังยืนอยู่หน้าเตาร้อนๆ พร้อมกับกระทะใบโปรดในนาทีที่ไฟเริ่มลุกวาบขึ้นเบาๆกลิ่นน้ำมันเพิ่งร้อนกำลังจะส่งสัญญาณว่าพร้อมแล้วนะ พร้อมสำหรับเมนูง่ายๆที่กินกี่ครั้งก็อบอุ่นใจอย่างผัดผักกาดขาวซอสหอยนางรมเราหยิบผักกาดขาวสดๆใบสีเขียวอ่อนตัดกับขาวนวลมันกรอบเบาๆตั้งแต่ปลายนิ้วตอนหั่นเสียงกรอบๆบอกเลยว่าผักวันนี้สดมากแน่นอน พอโยนลงกระทะร้อนๆเสียงซู่ซ่าพุ่งขึ้นมาเหมือนดนตรีเปิดฉากแรก เสียงนี้แหละที่ทำให้หิวแบบไม่ทันตั้งตัวกลิ่นกระเทียมเจียวลอยฟุ้งขึ้นมาชัดเจนหอมจนรู้สึกท้องร้องทันที มันผสมกับความหวานธรรมชาติของผักกาดขาวที่กำลังโดนไฟไล่ความชื้นออกอย่างพอดี เวลาเห็นใบผักค่อยๆยุบตัวลงแต่น้ำยังฉ่ำอยู่ในเส้นใยนั้นๆบอกเลยว่าช่วงนี้น่าดูมาก เหมือนเห็นของอร่อยกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าแบบช้าๆแต่ทรมานใจสุดๆ สุดท้ายใส่ต้นหอมซอยลงไปเพื่อเพิ่มสีสันและสดชื่น น้ำจะออกมาเป็นน้ำซุปบางๆเค็มหวานกำลังดีราดข้าวสวยร้อนๆคือที่สุดของความง่ายที่อร่อยแบบจริงจัง แล้วเพื่อนๆล่ะอยากลองผัดผักกาดขาวซอสหอยนางรมแบบนี้ไหมครับหรือมีเคล็ดลับพิเศษของคุณเองเช่นใส่เบคอนใส่เห็ดหรือชอบแบบกรอบๆมากกว่านุ่มลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสิครับว่าเพื่อนชอบผัดผักกาดขาวแบบไหนมากที่สุด